สวัสดีครับพี่น้อง
เฮ้ย เฮ้ยไอ้เหี้ย ปอ ปอ
เชี่ย
ยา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 
แตะดูได้ไหม
ยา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 
อยากรู้ว่า
มึงจะปูหาพ่อมึงเหรอ
เฮ้ยเฮ้ยไม่ใช่แล้ว
มึงจะโปหาพ่อมึงเหรอ มึงนึกว่ามึงเท่หรือไงวะ ไอ้คุ
แม่งไง
กลัวจังเลยครับ
ข้าหัวมึงไง
Tung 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 sahur. Ruhas ngus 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 ngus.
คิดจะตีแกงกูไอ้สัตว์มึงดูประวัติกูก่อน
เฮ้ยพี่ไอมีอะไรคุยกันสิพี่
หนมนะ
พ่อมึงตายหน้า
หมาไม่แดก
กูแบนมึงละไอ้สัตว์ กูไม่ไหวละเหี้ยตายซะไอ้โง่
เอ้ยตายแล้วดูธรรมะธรรมโมมังดี
ม่วงนั่นแหละ
Fast as fuck, boy. Still fast as fuck, boy. Come get some.
Hey!
Go, go, go! Sorry, sorry.
เฮ้ยวัยรุ่นทำอะไรอ่ะ
Triple kill.
Tung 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 sahur.
เพอเจอร์เหี้ย
Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกม เติม Free Fire เริ่มต้นเพียง 12 บาท ถูกโคตรๆมีทุกแพ็คทุกราคาให้เติม พร้อมโปรจัดหนักจัดเต็ม เติมเกมบนเว็บไซต์ richmanshop.com หลังเติมมีเงินคืนเป็นส่วนลดได้อีก อยากเติมผ่าน LINE ก็ทำได้ มีแอดมินคอยบริการตลอด 24 ชั่วโมง เติมถูกเข้าไว ปลอดภัย 100%
Got a gun.
Team Wipeout. Killing spree.
Sunrise, sunrise, some crazy shit been on my mind.